สวัสดีจ้ะ เด้อมากิน ตำแตงกับพี่น้อยเด้อ อาหารหลักอาหารประจำ ของ เมียฝรั่ง เผ็ดเด้อบัดนี้ ลำบากแท้เด้ เฒ่ามาแล้ว แข้วเขิวก็บ่ดี <coughs> กินหยังก็ยาก <coughs> เว้าเรื่องไอ้ ไปหาหมอฟันอยู่เมืองนอกอะ แพงแพงพี่น้องเอ้ย แค่ไปอุดฟันนะก็เป็นร้อยแล้ว100 ยูโร100กว่าๆ <coughs> กินตำแตง บ่เหมือนดอกมันเผ็ด ก็เลย มาต่อด้วยก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเส้น หมี่ <coughs> ยังเผ็ดอยู่ <coughs> อันบักพริกในสวนนั่นล่ะ เผ็ดคักเผ็ดแน่ หรือว่าเป็นย้อนเฮาอายุเฮาหลายเนาะเฮาเลยกินเผ็ด บ่ค่อยได้เดี๋ยวนี้ จากที่เคยกินเผ็ดได้ เดี๋ยวนี้ กินอันใส่พริกน้อยเดียวก็เผ็ด เพราะว่านั่นเฒ่ามาแล้ว กินหยังก็เผ็ด แม่นบ่ เขาว่านั่นอายุหลาย อายุหลายขึ้น <coughs> ก็สิกินเผ็ดบ่ค่อยได้ มันคือสิแม่นแล้วเนาะ แม่นคือเขาว่าอีหลีล่ะ กิน <coughs> เผ็ดตำแตงก็เผ็ดกินก๋วยเตี๋ยวก็ร้อนบัดนี้ มันคือมันยากแท้ชีวิตนี่แหม กินไปน้ำหูน้ำตาก็ไหลไปพี่น้องเอ้ย กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน อยู่เพื่อสู้ชีวิต สู้ชีวิตเพื่อลูกเพื่อเต้าไปซั่นล่ะ พอซ้ำเขา มีครอบมีครัวเขาใหญ่ เขาใหญ่แล้วมีครอบมีครัวแล้วเฮาก็ตั้งสิไปจั่งใดล่ะเนาะ ก็สิไปพู้นล่ะบ้านพักคนชราพู้นล่ะ ลูกเต้าคือสิบ่ให้อยู่นำดอก คนเมืองนอก ลูกเต้าอัน ก็ไปอยู่ต่างหากบ่ให้พ่อให้แม่อยู่นำ อยู่ไผอยู่มัน พี่น้อยก็สิเตรียมหาหม้องอยู่แล้ว <laughs> สิกลับเมืองไทยก็ <coughs> กลับไปอยู่เมืองไทยก็คือสิอยู่บ่ได้ จักสิไปเฮ็ดอิหยังกินเนาะ ทำมาค้าขายก็บ่เป็นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือสิบ่ไหวดอก อีกอย่างหนึ่ง เราก็เคยชินกับการอยู่ ต่างแดนประเทศ หนาวๆ ไปอยู่อากาศบ้านเรามันร้อน มันก็สิอยู่ได้ส่ำใดก็บ่ได้ว่าลืมกำเนิดเจ้าของดอกแต่ว่าเรามาอยู่นี่แหละเดี๋ยวมันชินกับอากาศกูนี่แล้วนะ พี่น้อยก็อยู่นี่ก็20กว่าปีแล้วเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็ ลูกเต้าก็อยู่นี่หมด กลับไปก็ ตัวคนเดียวโดดๆ ปัญหาคือสิหลายอย่างหลายแนวนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนยังบ่ทันได้ มีลูกมีเต้า ก็คือสิบ่ มีปัญหาดอก ตอนนี้เรามีลูกแล้วนะ อายุก็หลายแล้วเรานะ อายุหลายแล้วลูกเต้าก็อยู่นี่แล้ว มันก็ไปอยู่บ้านนั่นเมืองไทยลำบากเนาะเขาสิไปเริ่มต้นใหม่ก็ จักสิไปเริ่มต้นเฮ็ดอิหยังนะ ไปเรียนรู้นิสัยใจคอคนนั่นทางเมืองไทยใหม่อีก เพราะว่าคนสมัยนี้ก็ เดาใจกันลำบาก เบิ่งใจกันยากจั่งซี้ อันตรายคันเราไปแล้วเราก็สิส่ำกับว่าคนต่าง แดนเข้าประเทศไทยจั่งซี้นะ ก็สิไปเงอะๆงักๆ เว้าแล้วก็บ่คือ <coughs> บ่มีความเป็นไปได้เลยกลับไปอยู่เมืองไทยคันกลับไปเที่ยวไปหยัง อาทิตย์สองอาทิตย์ได้อยู่ดอกกลับไปอยู่คือสิอยู่บ่ได้ มันบ่คือแต่ก่อนน่ะเนาะ หมู่พวกเพื่อนฝูงเราก็บ่มี <coughs> เขาก็ มีครอบครัวอยู่ไผอยู่มันจักไปอยู่ไสแหน่บุ กินอันก๋วยเตี๋ยวร้อนๆแล้วก็เซาเผ็ด เซาเผ็ดแล้วก็สิมา ลุยตำบักแตงต่อ <laughs> ให้มันเผ็ดต่อเพราะถ้ามันเผ็ดแล้วเราก็ไปกิน สดร้อนๆให้มันหายเผ็ด นี่แหละจ้ะ ชีวิต พี่น้อย มากินให้เบิ่งซื่อๆดอกจ้าเพราะว่าบ่มีคลิปหยังสิลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งอัน ลงให้เบิ่งพอหายคิดฮอดเดี๋ยวจะว่าพี่น้อยหายไปไสน้อ พี่น้อยก็สิกินต่อให้หมดนี่ล่ะบ่ทิ้งดอกเสียดาย แล้วก็มาพ้อกันคลิปใหม่ ว่าสิมีหยังมาให้เพื่อนๆพี่น้องได้เบิ่ง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบาย